สวัสดีครับ อยู่กับช่อง joeA2 ชาแนล นะครับ วันนี้เราก็ เดินสายอีกแล้วครับ ตอนนี้อยู่บนถนนวงแหวนกาญจนานะครับ ก็จะ ไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็จะลงคลิปบ่อยหน่อย เพราะว่า จะได้เปิดค่าการมองเห็นนะครับ เพราะว่า ช่อง joeA นี่คลิปน้อยฮะคลิปไม่ค่อยมีนะครับให้ดูบรรยากาศการ เดินทางนะครับ ถนนสวยๆของ กรุงเทพมหานครนะครับ ทุกคน สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ชมรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด love love ให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆช่องนี้สมาชิกยังน้อยอยู่นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับช่อง joeA2 ชาแนล นะครับผม joeA2 ชาแนล ศูนย์สองครับ ต้องพูดให้ครบๆจะได้แบบว่า ทำไมถึงใส่เพราะมันเป็นบาร์โค้ดครับเป็นโค้ด เพราะว่า เดี๋ยวนี้ช่องมันตรงกันเยอะครับเราก็เลยต้องใส่โค้ดเป็นรหัสเลข เป็นรหัสเลข เลขอาราบิกนะครับ มันถึงจะได้ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้า มารับชมนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็ เดินทาง อยู่ถนน จะเข้าถนนอ่อนนุชครับ ท้องฟ้าแบบ เมฆเยอะมากครับสงสัยน่าจะเย็นนี้น่าจะ มีฝนฟ้าคะนองหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้เราอยู่แยก แยกประเวศแล้วครับทุกคน ให้ดูบรรยากาศการเดินทางนะครับช่อง joeA2 ชาแนล ก็จะ ลงคลิปให้เยอะๆหน่อยนะครับช่วงนี้เพราะว่า ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยครับ คลิปน้อยมาก งานรัดตัวครับ ก็เลยต้อง ลงคลิปให้เยอะๆหน่อย เพื่อความ เพื่อการเปิดเพื่อเปิดค่าการมองเห็น ไก่ย่างไก่ย่างครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง joeA2ชาแนล นะครับผม คลิปนี้ก็จะไม่ยาวครับประมาณสัก แปดนาทีนะครับตามหลักกติกาของ พี่ยูครับ <laughs> ทำไปครับทำไป สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวกัน ว่าจะลงคลิป โอ้ดูเมฆดีครับเนี่ยฝนจะตกแน่นอนนะ ตลาดเปิดแล้วครับตลาดครับ โอ้เบนซ์คันนี้สวยมากเลย จี แอล เอ สองร้อย เป็นรถห้าประตูครับสวยงาม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม